สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arj.Visawat Roswarn นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อการพยากรณ์โดยวิธี Naïve Method นะครับ Naive เนี่ยปกติความหมายของมันก็คือการ ไร้เดียงสา การขาดประสบการณ์ การที่ยังอ่อนต่อโลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพยากรณ์ข้อมูลโดยใช้วิธี naive เนี่ยมันก็คือการพยากรณ์แบบง่ายที่ไม่ได้ใช้ ข้อมูลพื้นฐานอะไรเลยนะ ลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ naive เนี่ยมันเป็นขั้นพื้นฐานเลยของการพยากรณ์ที่เรามักจะใช้กันทั่วไป นะ ความเข้าใจในคอนเซ็ปต์ของมันง่าย การคำนวณไม่ได้ซับซ้อน เพราะจริงๆมันแทบจะไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะ หรือเราสามารถใช้ naive เป็นวิธีหนึ่งเพื่อเอาไว้เทียบกับการพยากรณ์ในอีกวิธีหนึ่งที่มันค่อนข้างซับซ้อนกว่า หรือมีเทคนิคที่มันเป็นขั้นสูงกว่านะครับ หลักการของ naive เนี่ยมันคือการที่เราใช้ค่าข้อมูลจริงล่าสุดเป็นค่าพยากรณ์ ข้อมูลในอนาคต เช่นเราต้องการทราบยอดขายของวันพรุ่งนี้ เราใช้ยอดขายของวันนี้พยากรณ์ เราต้องการไตรมาสเราต้องการกำไรพยากรณ์กำไรของไตรมาสที่ 3 เราใช้กำไรของไตรมาสที่ 2 ในการพยากรณ์ ใช้ข้อมูลในช่วงเวลาก่อนหน้าเป็นการพยากรณ์ช่วงเวลาถัดไป นี่คือลักษณะของ naive ก็คือเบลเบลไร้เดียงสาเลย ไม่ได้สนใจเหตุหรือปัจจัยอื่นเลย ก่อนหน้านั้นช่วงเวลานั้นฉันเคยทำยังไง เคยขายได้เท่าไหร่ เคยได้กำไรเท่าไหร่ เคยมีจำนวนลูกค้าเท่าไหร่ เคยมีจำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ช่วงเวลาถัดไปถัดไปนะ ค่าก็จะเป็นแบบนั้น นี่คือลักษณะของ naive มันก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าลักษณะข้อมูลก็ควรจะเป็นข้อมูลที่มันไม่มี seasonal ก็คือมันไม่มีฤดูกาลหรือมันไม่มีแนวโน้มที่เป็นเทรนด์ นะมันก็จะใช้กับลักษณะของ ข้อมูลที่ เป็นเทรนด์แบบไตรมาส 4 นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเอาไตรมาส 3 ที่นักท่องเที่ยวน้อยไปประมาณไตรมาส 4 ไม่ได้ในเมื่อมันรู้อยู่แล้วว่าทุกๆไตรมาส 4 เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวจะเข้าประเทศไทยเยอะเนี่ยถ้ามันมี ฤดูกาลมี seasonal แบบเนี้ยมันก็จะใช้แบบ naive นี้ไม่ได้นะหรือว่าทุกๆช่วงหน้าร้อนสินค้าประเภทแอร์ประเภทพัดลมจะขายดี แล้วคุณก็ไปเอายอดขายของหน้าหนาวที่แอร์ อาจจะขายได้ไม่ดีเท่าหน้าร้อนมาประมาณหน้าร้อนที่มันเป็น high season เงี้ยก็อาจจะใช้ naive แบบนี้ไม่ได้นะมันก็จะมีเงื่อนไขแบบนี้อยู่ สูตรการคำนวณจริงๆก็ไม่ใช่สูตรอะไร ก็คือ y hat ของ t บวก1ก็คือค่าพยากรณ์ทุกครั้งที่มี hat hat ใส่หมวกตัวนี้คือค่าพยากรณ์เนาะค่าพยากรณ์ในช่วงเวลา t บวก1คือช่วงเวลาถัดไปได้จาก y เฉยๆ ไม่มี hat ก็คือค่าจริงของช่วงเวลา t ก็คือเอาค่าจริงในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมาเป็นค่าพยากรณ์ในช่วง t บวก1คือช่วงเวลาถัดไปตามคอนเซปต์ของ naive ตัวอย่างสมมุติว่าวันที่ 1 เราขายจริงได้ 120 เราก็เอายอด 120 ตัวนี้ไปเป็นค่าพยากรณ์ของ วันถัดไปคือวันที่ 2 เพราะฉะนั้นถามว่าวันที่ 2 ฉันจะขายได้เท่าไหร่ ค่าพยากรณ์คือ 120 ขายจริงออกมาได้ 135 ก็คือ 135 เอา 135 ที่ขายจริงไปเป็นค่าพยากรณ์ของวันที่ 3 ขายจริงวันที่ 3 ได้ 140 ก็เอายอดพยากรณ์ของวันที่ 3ก็เอาค่าจริงยอดขายจริงของวันที่ 3 ไปเป็นค่าพยากรณ์ของวันที่ 4 แบบนี้คือลักษณะของ naive ใช้ข้อมูลในช่วงเวลานี้ เป็นค่าพยากรณ์ของช่วงเวลาถัดไป นะครับ ข้อดีข้อจำกัดของวิธี naive ก็คือใช้งานง่ายรวดเร็วการคำนวณไม่ซับซ้อนเพราะมันแทบจะไม่ได้คำนวณอะไรเลยคุณเอาค่าจริงวันนี้ไปพยากรณ์วันพรุ่งนี้คุณเอาค่าจริงไตรมาสที่แล้วมาพยากรณ์ไตรมาสหน้านะนี่คือ naive เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่มีแนวโน้มฤดูกาลอย่างที่บอกคือ บางทีราคาหุ้นกำลังจะขาขึ้นแล้วแต่ว่าข้อมูลที่เรามาพยากรณ์มันเป็นข้อมูลในอดีตซึ่งมันยังไม่ขึ้นข้อมูลเมื่อวานมันกำลังเป็นต้นเทรนที่มันกำลังจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่สามารถเห็นภาพของการ พยากรณ์ที่ถูกต้องแบบนั้นได้เรื่องมีฤดูกาล High Season Low Season แบบนี้ก็จะไม่เหมาะกับ naive นะครับไม่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ดีก็คือมันใช้ข้อมูลอดีต แบบมาพยากรณ์ อนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีปัจจัยใดก็ตามที่จะทำให้ข้อมูลหรือค่าของตัวเลขเนี่ยมัน sensitive เกิดขึ้นระหว่างทางหรือเกิดขึ้นเป็นปัจจัยอื่นที่แทรกเข้ามาอย่างเงี้ยในที naive ก็ไม่รู้เพราะมันใช้ข้อมูลเมื่อวานใช้ข้อมูลอาทิตย์ที่แล้วใช้ข้อมูลเดือนที่แล้วใช้ข้อมูลไตรมาสที่แล้วใช้ข้อมูลปีที่แล้ว สรุปการพยากรณ์ด้วยวิธี naive เนี่ย เราจะใช้ค่าล่าสุดเป็นค่าพยากรณ์ค่าในช่วงเวลาในอนาคตง่ายเหมาะกับการใช้เป็น benchmark เพื่อเอาไปเทียบนะหมายถึงจริงๆอ่ะ คุณมีวิธีพยากรณ์แบบหนึ่งของคุณแต่คุณมี naive เป็น benchmark ไว้ว่าเฮ้ยวิธีพยากรณ์อันหรูหราซับซ้อนเทคนิคเลิศเลอที่ฉันหามาฉันคิดมาเนี่ยสุดท้าย naive ดีกว่าเว้ยใช้วิธีแบบง่ายเราเงี้ยดีกว่าก็ใช้ naive เป็น benchmark เป็นตัวเทียบได้ข้อจำกัดไม่ใช่กับข้อมูลที่มีแนวโน้มนะคราวนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึง naive อีกตัวหนึ่งแต่มันเป็น seasonal naive ก็คือ naive ตาม ฤดูกาลนะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ